เพราะว่าเครื่องสำอางซื้อที่ไหนก็ได้
อ่า
ใช่
ก็แสดงว่าเขา
แสดงว่า
ก็แนะนำให้เราดีไง
อืมก็แสดงว่าเขามีธรรมะในใจในการที่จะขายไม่ใช่ตั้งแต่ไม่
ก็อยากให้เราเจาะลึกเพราะถ้าเป็นบางคนนี่เขาจะไม่อะไรแล้วค้าขายเอากี่ชุดอันนั้นดีอันนี้ดีจะไม่เกี่ยวอย่างอื่น
ค่ะ คือใจใจเราจะเริ่มคิดเลยมาเล่าให้ลูกสาวฟังบอกลูกแม่โทรไปสั่งแล้วนะแต่ว่าเขายังไม่ให้แม่มันยังไม่ขายให้แม่ เขาบอกว่า
นั่นแหละอยากเจอก็ตรงนี้
มีอย่างนี้ด้วยเหรอคะคุณแม่ งั้นคุณแม่ต้องรออีกนานหรือเปล่าเลยบอกว่าก็อยู่ที่ว่าบุญแม่จะมีหรือเปล่า
มันอร่อยไหมลูก อร่อยจริงเหรอคุณป้าว่ามันเหม็นนะ
โอ้โหหอมมาก
หอมเถียงไงเถียงผู้ใหญ่เนี่ย หอมจริงเหรอ
จริง
มันหอมตรงไหนนะชอบทานผักและผลไม้เป็นชีวิตจิตใจ
ค่ะแต่ผลไม้นี่ทานทาน
โอ้โหมะละกอนี่ทานเป็น เดี๋ยวจะให้น้องเอิญทานสาหร่ายโชว์นะคะเห็นไม่ได้นะต้องเอาซ่อน
ถ้าไม่ซ่อนนะคะทานเป็นของทานเล่นเลย
ขวดหนึ่งทานหมดค่ะ
กินไม่ได้แม่
ทานเลยลูกคุณป้า
อืมใหญ่ใหญ่
ไม่เอา
เขาจะเขาจะเคี้ยวอมจนแคปซูลนี่แบบเหนียวเยิ้มละลายในปากเนี่ยค่ะ
เป็นวิธีทานที่ไม่เคยเห็นเลยค่ะ
ซึ่งผู้ใหญ่เองโอ้ทำได้ยังไงเนี่ยมัน
คุณป้ายังทานไม่ได้เลยรู้ไหม
คือจริงๆสาหร่ายมันจะมีมันมีคาวของพืชอย่างหนึ่งเหมือนกัน
เหม็นน่ะเราเหม็น
จะเป็นกลิ่นที่เราเราเราไม่คุ้นนะผู้ใหญ่เราจะไม่คุ้นแต่เขาบอกว่าหอมอะค่ะ
แต่เนื้อสัตว์เขาบอกเหม็น
แต่พวกหมูปิ้งยังได้กลิ่นหมูปิ้งปลาทูทอดเนี่ยเหม็นวิ่งไกลเลยผลที่ดีของการทานสาหร่ายของเขาเนี่ยนะคะคือ ภูมิแพ้เขาไม่มีอะค่ะ
ไม่เป็นหวัด
สมัยเล็กๆนี่หาหมอบ่อยมากเลยค่ะแต่ต้องเอาพอเขาทานสาหร่ายเนี่ยเขาไม่มีภูมิแพ้
ไม่เป็นหวัดมาสามปี
สองพันเก้าที่ระบาดระบาดเนี่ยนะคะแล้วก็ในห้องเขาเนี่ยเป็นหวัดเป็นอะไรกันเยอะมากเลยช่วงหน้าฝนเนี่ย แต่เอิญก็ฟันฝ่ารอดมาได้ในห้อง
น้องเอิญ
ครูยังบอกเขาแข็งแรงมากครูยังถามเคล็ดลับ
จำได้ไหมที่ว่าต้นเดือนที่ผ่านมาต้นเดือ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 นที่แล้วอ่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
แกระเบิดไงแต่ว่าหนูให้แกใส่นั้นไว้อ่ะ แล้วก็ใช้ด้วยใส่ด้วย
พีระมิด พีระมิดเหรอฮะ
ไอ้แท่งพีระมิดอ่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
หนูว่ามีส่วนมั้งหนูไม่รู้ว่าเกิดอะไรนะ
อ่าแล้วเกิดอะไรขึ้นเล่าสิ
แกเดินเข้าบ้านอ่ะไม่กี่ก้าวยังระเบิดเลยอ่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วไม่เป็นไรเหรอฮะ
แกยังงงเลยอ่ะ
อยู่ห่างจากจุด
เออ
อยู่
ระเบิด
จุดระเบิดแค่ไม่ถึงประมาณเกือบเมตรนึงมั้ง
ขนาดไหนกี่เมตรฮะ อุ้ยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เกือบเลยค่ะขนาดหลังคาหลังบ้านนะกระเด็นเลยค่ะเนี่ยแต่แกบอกว่าเหมือนกับมีอะไรมาบังแกไว้อะค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละคือพลังพีระมิดนี่ยังไม่ได้เล่าอีกเยอะ
อันนี้หนูขนลุกเลยขนาดหนูเล่าหนูยังขนลุกเลย อะไรครอบแกไว้อยู่อย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
ไม่แกบอกแกไม่ได้คิดไปเองนะ
แล้วที่ขายได้เยอะแยะนี่เพราะอะไรอ่ะ
แต่แต่ เกี่ยวกับเขาหายตรงตรงตรงด้านผิวพรรณไงคะคือเขาดีขึ้น
อ๋อ ค่ะ
อย่างเขาเป็นสิวเป็นผดแพ้เครื่องสำอางหายเลยยุบเลยค่ะ
พอได้เวลาปุ๊บจะต้องนั่งรอเหมือนคนติดละครติด ติดอะไรเงี้ยก็ได้ธรรมะด้วย
ค่ะ ค่ะ
ได้ธรรมะด้วยได้ เนื้อได้ได้ความสุขอะได้ความสุขทั้งความสุขทั้งทางผิวพรรณทางหน้าตาเราได้สุขใจอะไรจะมาเท่าสุขใจแล้วคะ
ใช่ค่ะ
ที่มีฝ้าข้างแก้มเนี่ยก็มันหายไปเอง
ค่ะ ค่ะ
หายไปเลยตั้งแต่ใช้มานะคะ
ค่ะ
หายไปโดยที่ว่าแบบเหมือนกับเราก็เราก็ไม่ได้คิดนะว่ามันจะต้องหายต้องหายก็คือเราก็ใช้ไปสบายๆแล้วมันก็หายไปตอนไหนก็ไม่รู้ค่ะ
จำไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
<coughs>
ป้าแดงตรงนี้หายหมดแล้วเห็นไหมเมื่อก่อนป้าแดงห้อยเต็มหมดเลย
จริงเหรอ
ค่ะตรงตามนี้เห็นไหมคะ
เอยต้องไปดูรูปคราวที่แล้วเนาะ
ที่คุณน้อยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวแต่ป้าแดงใช้ไปจะต้องกระชับเก็บหมดเลยป้าแดงนะคะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ขึ้นไม่เมื่อก่อนโอ้โหห้อยเป็น
แต่ขึ้นทุกคนนะเนี่ยของน้อยเนี่ยขึ้น
แล้วมีคนชมไหมว่าครูนะสวยขึ้น
โอ้ชมกันจนดีใจแต่ก่อนไม่ชอบถ่ายรูปบังเอิญวันนี้เอารูปมาให้ดู
ไหนมาดูแต่สวยขึ้นจริงๆนะคือทุกคนที่ใช้เนี่ยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามิราเคิลนะ
นี่ไปเที่ยว ก็จะกล้าถ่ายรูปหน่อยแต่ก่อนไม่กล้าถ่ายรูปเลย
เลยอะ เพราะมันดูเป็นผู้สูง
ก็ สวแล้ว
สวนะเขาแปลว่าสวยทุกวัน
อ๋อเหรออ่ะก็ยังชั่วหน่อย
คือคนนะมันสวยแล้วผิวเผลเนี่ยสวย
ถ้ามีคนก็ถามนะฮะว่าครูทา โลชั่นอะไร
ที่แน่ๆเนี่ยหน้าคุณนุกูลเนี่ยสวยขึ้นตอนที่มาใหม่ๆนะเหมือนกับคนที่ไม่เอาใจใส่ตัวเองเลย
ไม่ค่ะส่วนมากก็อย่างที่บอกหนึ่ง ขี้เหนียว
อืม
สอง ไม่ค่อยใส่ใจตัวเองเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วสามก็ไม่รู้จะใช้อะไรอย่างเงี้ยรองที่โรงเรียนนะคะรองผอ
อืม
เขาเห็นคนมาซื้อสบู่แต่พักกลางวันนะคะจะนัดลูกค้าตอนกลางวัน
อ่าฮะ อ่า
เอาเปิดท้าย เอาผลิตภัณฑ์
<laughs> เปิดท้ายขายสบู่
ไม่ใช่ละคือว่าสงสารเขามาไกลๆอย่างที่ว่าคนประจวบอ่ะนั่งรถไฟมาซื้อ
อ่า อืม
ก็เหมือนว่ามาแล้ว ไม่ได้ของอ่ะก็เลยเอาติดรถไว้
อืม
เขาก็ถามว่าซื้ออะไรกันอย่างเงี้ยก็เขาบอกเขา โหมาไกลๆมาซื้อแสดงว่าดีดีเอามาก้อนหนึ่งพอเสร็จแล้วเขาก็ไปล้างหน้าเลยลงมาบอกเขาว่าสบู่บ้าอะไรเนี่ยใช้ปั๊มหน้ามันเนียนนุ่มเลยเนี่ยผู้ชายนะก็บอกไม่ใช่สบู่บ้า
ค่ะ
ประมาณสักสิบวันนะคะอาจารย์ไปบ้านน้องสาวน้องสาวบอกว่าใช้อะไร
ค่ะ อ่าฮะ
เดี๋ยวนี้ใช้อะไรทำไมหน้าหน้าแบบว่าแข็งแรงหน้าแบบสว่างขึ้น
อ่าฮะ
จริงเหรอเราก็พูดอย่างเงี้ยพี่ใช้สบู่เนี้ยน้องสาวก็ยังไม่เชื่อนะแต่มาเอาคืนนั้นยอมมาส่งเราจากเหม่งจ๋ายที่สุขุมวิทแล้วก็มาเอาสบู่ไปรู้สึกอะโลเวล่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผ่านไปอีกแป๊บนึงเดินผ่านหน้าปากซอยพี่กุหลาบที่เขาขายกาแฟค่ะอยู่หน้าปากซอยไปใช้อะไรดีขึ้นอ๋อพี่หนูใช้อันนี้พี่จะลองไหมหนูมีอีกก้อนที่ซื้อมาสี่ก้อนใช่ไหมน้องสาวเอาไปแล้วก็เขาเอาไปเขาก็เอาไปเอาเขาก็ดีขึ้นเราก็สังเกตหน้าเขาทีเนี้ยไอ้เขาก็ดีขึ้นเอาไม่ได้การละใครทักใครทักคนอื่นๆที่ตามมาเนี่ยเขาสังเกตจากหน้าเราว่าเราใช้อะไร
ค่ะค่ะ ค่ะ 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 ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วบางคนในออฟฟิศที่เขาไปหาหมอคลินิกอะค่ะอาจารย์เสียเป็นหมื่นเป็นหมื่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากจะมาใช้แต่เรามาพูดว่า
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ใช้อย่างเดียวไม่ได้คุณต้องเข้าใจด้วยว่าผลิตภัณฑ์ของอาจารย์เนี่ยคุณภาพเต็มร้อยดีอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่คนที่ผิวพรรณหรือผิวเสียเหมือนกันเอาไปใช้แล้วไม่ได้ดีเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่าพลัง บวกลบในตัวเองเนี่ย
ใช่ใช่
บุญบาปเนี่ยของใครกรรมของใครมันของใครของมันนะแล้วแล้วยิ่งมั่นใจยิ่งขึ้นเพราะว่าเห็นเห็นอาจารย์ในตอนนั้นนะคะที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่พาท่านทูตอะไรไนจีเรียไป
ใช่ใช่
ไปที่ว่าสำนักพระราชอะไรต่างๆอย่างเงี้ย
สวนอุทัย สวนอุทัยธรรมกับเอ่อสวนจิตรลดา
ยังงงว่าเอ๊ะนั่นใช่อาจารย์เหรอทำไมไม่ไม่
อ่า
เหมือนตอนนี้ยิ่งมีอายุมากขึ้นทำไมแบบว่ายิ่งสวยก็เหมือนกับว่า
ใช่ ดีกว่าเก่า
มีพลังบุญ
คือถ้าใช้แล้วตอนเช้าขึ้นมาเนี่ยไม่รู้สึกดีขึ้นเลยอะ
ค้าเขาชมว่าทำไมหน้าเอื้องดีอะไรอย่างเงี้ย
เขาหายแล้วเขามาให้เราเห็นเนี่ยมีไหมคะ
มี
ที่เห็นความเปลี่ยนแปลงของเขาอะมีไหม
มีอาจารย์คนนั้นเนาะนะ เขาใช้
ไม่ต้องเอ่ยยี่ห้อ
ชุดละหมื่นกว่าบาท
ค่ะ
เขาบอกมันก็ไม่หายเนี่ยวันนั้นหนูขายตัวนี้ไป
อ่า
เป็นตัวเก่าหน้าเขาก็ดีขึ้นนะคะอาจารย์
อืม ขนาดใช้หมื่นกว่าบาทนะ
เขาบอกหมดหลายหมื่นแล้ว
อืม
มาใช้อันนี้หน้าเขาดีขึ้นวันนั้นหนูก็ทักอ้าวอาจารย์หน้าใสขึ้นคือหน้าเขาจะไม่ดำเหมือนเมื่อก่อน
อืม อ่า
เห็นที่อาจารย์ออกรายการนี่มัน ก็ใช้มาตั้งนานถ้าแพ้มันก็น่าจะแพ้ตั้งแต่สองสามวันแรกเนาะอ่า
ใช่สองสามนาทีแรกเท่านั้นแหละถ้าแพ้
อ่าทีนี้มันสองเดือนนะคะ
ค่ะ
ก็เลยโทรไปถามอาจารย์อาจารย์ก็บอกว่ามันเป็นที่ตัวไอ้ที่มันสะสมอยู่ข้างในอะไรเงี้ย
ค่ะค่ะ
ก็เลยหยุดตัวที่ว่าตอนเย็น
ค่ะ
ก็ใช้ตัวนั้นตัวเดียวแล้วก็ซื้อเพิ่ม เนี่ยค่ะ
ค่ะ
บาลานซิ่งมาใช้
ค่ะ
ก็ ใช้ไป แล้วก็ตามขั้นตอนที่อาจารย์บอกว่าให้หยุดวันเว้นวันวันเว้นสองวันอ่าทีนี้ก็
ค่ะ
เริ่มยุบ
อ่าเห็นผลทันตา ต้องกลับไปใช้ตัวเดิมก่อน เพราะว่าตอนแรกเลิกหักดิบ
ค่ะ
เลิกเลย
เลิกเลย
<laughs> เลิกเลยเป็นทุกคนไม่มีใครเก่งกล้าสามารถเอาชนะได้ค่ะ
พอวันเว้นวันวันเว้นสองวันก็เริ่มยุบยุบยุบแล้วก็ตอนนี้หนูใช้วันเว้นสองอาทิตย์
ค่ะ
แต่ยังไม่ได้ทิ้งทั้งหมด
ค่ะทิ้งได้แล้วเพราะว่าพอสุดท้ายเนี่ยพอวันเว้นเจ็ดวันเนี่ยก็ถือว่า
ค่ะ
เลิกได้เลยแต่ของหนูอะหนูจะเอามันแหมบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่าลืมสิว่าเราน่ะรับมันมายี่สิบปี นี่มาใช้เนี่ยหกเดือนหกเดือนโดยไม่ทำอย่างอื่นช่วยเลยนะ ไม่ลดความโกรธไม่ทำอภัยทานไม่ทำบุญให้ทานเท่านั้นรอพาเมล่าอย่างเดียวในรายเนี้ยหกเดือนเนี่ยโอ้โหนี่แบบได้อย่างนี้นี่ถือว่าสุดยอดเลย แต่หน้าใสนะหน้าใสเนียนเขาผิดหูผิดตาแล้วมาให้เราเห็นนะมีไหม
หน้าก็ใส
ก็มีอันนี้มีฝ้า
อืม
ฝ้าเขาก็ดีขึ้น
อืมคุณสุอะสวยมากเลยนะแค่นี้จริงนะเนี่ยสวยมากใช้อะไรมั่ง
ก็มี มีอะไร ก็เพราะว่า ก็เพราะสินค้าของพี่แหละ ไม่อยากจะคุย
ใช้อะไรมั่งอะใช้อะไรมั่ง
ที่ใช้อยู่ใช่ไหมคะที่ใช้ประจำเนี่ยก็จะมีอะโลเวล่ามิราเคิล
อ่า
มิราเคิล สาหร่ายแดง ใช้เช้าแล้วก็ใช้กลางคืน
อืมแต่โอ้โหหน้าเปลี่ยนมากเลย
แค่นั้นแหละ ก็พอแล้ว
เด้งเลยนะหน้าเด็กไปมาเยอะ
ต้องบอกว่าสินค้าเขาไม่ต้องจริงๆแล้วไม่ต้องไปใช้ อะไรเยอะมากมายอะเพราะว่าสินค้าทุกตัวของเขามันมีคุณภาพอยู่แล้วอะ
อืม นมัสการค่ะ ซื้อไปทำอะไรคะเนี่ยหลวงพี่ ฉันเอง แล้วทำเองเหรอคะ
ที่โยมทำให้
เหรอคะ แล้วทำไมต้องซื้อเองล่ะคะ
อันนี้เป็นผักปลอดสารพิษไม่สบาย
ผักปลอดปลอดสารโอ้ใช่ค่ะ ต้องทานต้องฉันแบบนี้ถูกแล้ว
หมอบอกตับไม่ค่อยดี ขอให้สำเร็จตามความปรารถนา
สาธุ
นี้ถวาย
ถวายค่ะ
ถวายค่ะ
ของพี่เขาค่ะ
อุ้ยดีจังเลยโชคดีได้มาทำบุญ
อ่า
เดี๋ยวจ่าย